ก็น้ำ
แล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ น่าทานไหมเนี่ย นี่จะเป็นใบ
น้ำมัน
น้ำใบยะนางนะคะ
มันก็เข้าเชดนี่
น้ำใบยะนางจากต้นเลยนะคะ สดๆค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้
เต็มหม้อใหญ่เลย
เป็น
เยอะเลยแหละ
หน่อไม้หน่อไม้อะไร เอ้ยไม่ใช่เห็ด เห็ดอะไรนะ
เห็ดไออันนี้
เห็ดกระด้าง หม้อจะเล็กไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โยพอดีเลยได้ใส่น้ำอูเตียว
แกงนะคะ ก็จะเอาน้ำพริกแกงใส่ โอ้ พอของเยอะแล้วน้ำพริกแกงมาน้อยไหมเนี่ย
ไม่น้อยไม่น้อยเพราะว่าเราไม่กล้าให้มันเผ็ดไง
ไม่น้อยนะ อ๋ออ๋อ เดี๋ยวมีลูกโดดเนาะ
ใช่ แกงก็เยอะนะเนี่ย
เป็นหม้อเลยทำไปทำมาหม้อเบลิ่มเลย อันนี้มันหม้อเบอร์อะไรเนี่ย
เยอะ เยอะ
หม้อเบอร์ขนาดสามสองนะคะ ทำกินทั้งซอยค่ะ อันนี้ใส่น้ำปลาร้านะคะ
ก็ใส่น้ำปลาร้านี่ด้วยเดี๋ยวค่อยเอา
อืม
นี่น้ำปลาร้าอีก
อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ ทำแจกเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านค่ะ
เจ๊
ก็จะอะไรนะ ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช้ปลาร้าสดปลาร้าสดปลาร้าปลากระดี
อ๋อ ปลาร้าปลากระบีกระอ่าปลาร้าปลากระดี
แต่กระดี
กระดีนี่โอ้โหอร่อยนะเนี่ย ดองเองหรือเปล่าเนี่ย
ของเจ้าเดียวกันกับพี่ออน
อืม
อร่อยหอมเห็นไหมล่ะหอมหอม
อันนี้เราเอาแต่น้ำปลาร้าหรือเอาตัว
เอาตัวด้วยจ้ะ
ใส่ด้วยเอาตัวด้วยเนาะ
แต่เรากรองไง
อืม เดี๋ยวรอให้เดือดเนาะ ตาลทรายไปครึ่งช้อนนะคะ
เททิ้ง เททิ้ง วางไว้ก่อน
ทิ้งเลยจะทิ้งเลย
ไม่แต่ว่าเราต้องใส่
พอน้ำเดือดก็ใส่ฟักทองนะคะ
ใช่
เพราะฟักทองนี้สุกง่าย อ่ะโอเค อันนี้ใส่ลูกโดดนะคะ ใครใครที่ชอบกินเผ็ดก็กินลูกโดดไป
ตอนนี้ให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บไปเลย
หม้อใหญ่เลย
ใหญ่แล้วเนาะ
เบอร์สามสองค่ะ กินทั้งซอยนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ใส่ชะอม
ก็นำ
แล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว
ปิดแก๊สเลยไม่ออก
คนแล้วก็จม แล้วก็ปิด
ปิดเลยเนาะ
ปิดแก๊ส คนก็จมหายไปหมดนะ
สถ่ายถ่ายได้เลย
เสร็จแล้วนะคะเนี่ย น่าทานไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้องไปคนในนั้นเด้อนี่นางรักมันจะ
อ๋อ
นางรักมันเขียว
อ๋อ อ๋อของบ้านก็
ตักเอา
แบ่งเอาไว้หน่อยหนึ่งหม้อเล็กนะคะ ที่เหลือเราก็จะตักใส่ถุง
เจก
แจกเพื่อนๆเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนเรากันนี่แหละ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว
อ่านี่จะตัก
ที่แบ่งไว้นะคะ
นะ